สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับอ้อมคนอีสานอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อ้อมก็ได้ผัดหน่อไม้ฝรั่งป่ามาสู่พี่สู่น้องชิมกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ หน่อไม้ฝรั่งนี่อ้อมก็ไปเก็บเอานะคะ ที่เขาเกิดมาเองนะคะ เป็นหน่อไม้ฝรั่งป่านะคะ เกิดมาปีละครั้งนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาซิมเบิ่งนะคะ ว่ารสชาติสิแซ่บปานใดเนาะ นี่ค่ะก็มีข้าวสวยนะคะเด้อ มื้อนี้เด้อ บ่มีหยังหลายค่ะ มีแค่สองอย่างนี่ล่ะมื้อนี้เนาะ คือมื้อนี้สิมาเน้นเฉพาะหน่อไม้ฝรั่งอย่างเดียวนะคะ ก็เลยเฮ็ดมาอย่างเดียวนี่ล่ะเนาะ ไป เฮามากินกันเลยค่ะเด้อ มา เฮามาชิมหน่อแรกมันก่อน รสชาติออกหวาน กรอบ เพราะว่าเราเก็บมาใหม่ๆ นะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆ กับหน่อไม้ฝรั่งที่เราเคยกินตามห้างตามตลาดทั่วๆ ไปนะคะ แต่ว่าหน่อไม้ฝรั่งป่าเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นเองค่ะ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้เนาะ คือไม่มีใครไปปลูก ไม่มีใครไปใส่ปุ๋ยพรวนดินอะไรนะคะ คือขึ้นมาเองเนาะ ไป เรามากินกันต่อเลยค่ะ แซ่บๆค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ มากินคำใหญ่ๆนำกันค่ะ แซ่บ <coughs> แซ่บหลาย <laughs> กินกับข้าวสวยฮ้อนๆแซ่บแซ่บ อร่อยมากเลยค่ะนี่ หน่อไม้ฝรั่งป่านะคะ สดสด อ่อนๆ รสชาติออกหวานๆกรอบๆนะคะ มาคำใหญ่ๆนำกันค่ะ คำใหญ่อีหลี <laughs> อร่อยคำโตๆ <laughs> ลิปสติกมื้อนี้อ้อมคือติดบ่ทนแท้มื้อนี้ หายหมดแล้วลิปสติกอ้อม <coughs> มาค่ะ ไปต่อกันเลยจ้า คำใหญ่ๆโตๆนะ อร่อยมาก ถ้ากินไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะคะ สุดยอด มาค่ะ แซ่บหลาย อร่อยจริงอร่อยจัง มาค่ะ ปีละครั้งนะคะ หน่อไม้ฝรั่งเกิดปีละครั้งนะคะ แต่ว่า ก็จะอยู่นานประมาณ1เดือนนะคะ ก็จะเกิดไปเรื่อยๆประมาณ1เดือนนะคะ จากนั้นเขาก็จะ แตกกิ่งแตกดอกออกมานะคะ ก็จะไม่มีหน่อค่ะ เต็มปากเต็มคำ อร่อยมาก <coughs> สะใจมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อ้อมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย